ครับสวัสดีครับหลังจากที่ใส่กรองถัง200ลิตรไปแล้วประมาณสัก24ชั่วโมงแล้วนะโดยเฉลี่ยนะครับน้ำก็ ไม่ขุ่นขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้ใสนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวจะรอดูอีกประมาณสัก 2-3 วัน นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าถามว่าโอเคไหมก็มองเห็นสะดืออ่างอยู่นะครับนะเห็นปลาเห็นอะไรแต่ว่า มันยังขุ่นๆอยู่อาจจะต้องรอให้มันรันระบบอีกสักนิดนึงนะครับนะ ตัวที่เป็นจุลินทรีย์ที่มันเข้าไปอยู่ ในถังมันอาจจะยังแบบทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ต้องรอมันโตสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็บริเวณตรงนี้นะครับ มีไฟมาติดแล้วนะ นี่โคมไฟมาจากไหนโคมไฟก็เป็นอุปกรณ์เก่านะครับที่ผมเคยมีสมัยก่อนติดโซลาร์เซลล์นะ อันนี้เป็นโคมไฟหลอด12โวลต์นะครับผมไปถอดมาจากบ้านอีกที่หนึ่งนะ เอามาใส่ไว้ทำเป็นที่นั่งเล่นตอนกลางคืนนะครับนะ บรรยากาศก็พอได้อยู่นะมีโต๊ะเซเว่นเก่าๆอันนึง มาแล้วก็มีโคมไฟนะสว่างค่อนข้างสว่างนี่ใช้ไฟ12โวลต์นะครับต่อจากแบตเตอรี่ ใช้เป็นระบบคีบเอานะบวกลบง่ายๆนะ ก็พอได้บรรยากาศอยู่ตอนเย็นนะเดี๋ยวผมจะเอาเผื่อบางที วันไหนบางวันอาจจะมาย่างหมูกระทะนะนั่งชิวๆย่างหมูกระทะกินแถวนี้นะครับนะ เพราะว่ามันอยู่บริเวณนอกบ้านพอดีนะครับนะ อากาศช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะ มาย่างหมูกระทะมาหาทำกับข้าวกินนั่งฟังเสียง น้ำฟังดูปลานะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาให้อาหารเพิ่มก็พอได้อยู่นะความใส อาจจะไม่ได้ใสแบบใสกิ้งนะแต่ก็ดีขึ้นนะผมว่าดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะนะครับนะ จากถังตัวที่เป็นถังไอเนี่ย ถัง33ลิตรอะนะครับนะไอ้30ลิตรนะ200ลิตรก็ต้องรอให้ระบบมันรันไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็คงจะใส ขึ้น นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับปลาคาร์ฟผมนี่โอ้ ว่ายฉวัดเฉวียน ไม่รู้มันคึกคักอะไรตลอดทั้งวันเลยนะครับผมดูในกล้องวงจรปิดมันก็ว่ายอย่างเงี้ย หมุนไปหมุนมานะครับอ้อ มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่มันแปลกมากเลย ปลานิลเว้ย เราไม่เคยเลี้ยงตัวใหญ่เนาะเราก็ไม่รู้นี่มันจะกัดกันเห็นไหม เวลามันกัดกันมันจะอ้าปากหากันเว้ยว้านะ อ้าปากหากัน บางทีผมเห็นมันก็ดูดปากกันนะ กัดกันแบบปลากัดนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละมาละมาละ มันมองไม่เห็นนะ บางทีมันก็กัดกันมันก็แบบเอาปากมาดูดกันนะ แล้วบางทีมันก็มีแผลตรงลำคอแบบปลากัดเลย นะไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะเราไม่เคยเลี้ยงปลานิลเราไม่รู้ว่าเวลามันทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ลักษณะปลานี่ดูดิเห็นไหม อันนี้มองเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยววันไหนถ้าสมมติว่าน้ำใสเนี่ย นะแล้วมันแบบว่ามันขู่ใส่กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายชัดๆให้เห็นอีกทีหนึ่งผมมีกล้อง GoPro อยู่เว้ย ผมมีกล้อง GoPro อยู่เดี๋ยวผมจะเอากล้อง GoPro มาอัดนะใส่ไว้ในน้ำอัดเอาไว้เดี๋ยวรอน้ำใสกว่านี้นิดนึงนะเราจะได้เห็นพฤติกรรมมันว่าเวลามันขู่มันกัดกันเนี่ยนะมันมีแผ่แผงคอด้วยนะเหมือนกับปลากัดเลยนะเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าปลานิลมันก็มีอารมณ์โมเมนต์ประมาณนี้นึกว่ามันจะเป็นแบบปลาแบบใจดีนะ แบบไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะที่ไหนได้ โอ้โหแม่งกัดกันทั้งวันไล่กันทั้งวันนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมบางทีมันไปขยับไปหาตัวนู้นมันอยู่ชิดๆมากมันรำคาญมันก็ไล่กันนะอันนี้ไม่รู้มันผสมพันธุ์กันหรือมันอะไรกันนะเห็นมันพยายามคอเคลียร์กันอย่างเงี้ยอยู่ตลอดทั้งวันเลยไอตัวนู้นน่ะเข้มตัวนี้น่ะอ่อนไม่รู้ผู้เมียหรือเปล่านะครับนะ แต่จริงๆถ้าเป็นปลาพวกนี้มันน่าจะเป็นปลาหมันเนาะ แต่เห็นเขาบอกว่าประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยหมันมันก็หลุดแล้วนะ ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่มีข้อมูลนะ แต่ว่ามันอาจจะมีตัวเมียหลุดมาบ้างนะ คือเวลาทำแบบเลี้ยงอ่ะ นะเขาก็จะมีอะไรมันก็อาจจะมีตัวเมียหลุดมาบ้างนะ แต่มันก็เขาก็พยายามแบบทำหมันมันเนาะก็หมายความว่าให้มันเป็นตัวผู้แบบ 8-90% นะครับเนี่ยเอาละนี่เอาละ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  นะ มาตอดกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะเลี้ยง3ตัวเนี้ยนะปลานิล3ตัว ผมจะเลี้ยงให้มันได้ประมาณสัก2โลไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่า2โล3โล ปลานิลก็จะใหญ่ได้ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าอยู่ตามธรรมชาติบางตัวก็ที่ใหญ่จริงๆก็ไปมี 4-5 โลก็มีนะ แต่ว่าผมไม่รู้จะเลี้ยงถึงหรือเปล่านะครับนะ แต่เอาเป็นว่าผมจะพยายามขุนมันนะเอาอาหารปลาคาร์ฟให้มันกินแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใหญ่ได้กี่โลถ้าผมเลี้ยงในบ่อก็ต้องใช้เวลาเป็นปีอะผมว่านะครับนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ไอตัวจิ๋วๆตัวเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะดูว่า ถ้าขุนมันประมาณขนาดเนี้ยนะ เลี้ยงประมาณสัก 3-4 เดือนมันจะได้ไหมสักขีด2ขีดตัวมันจะโตขึ้นแค่ไหนก็เดี๋ยวไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับถ้าผมไม่ เบื่อแล้วก็จับไปปล่อยมันซะก่อน เพราะตอนนี้กำลังหาพันธุ์กระโห้อยู่หายากมากเลยกระโห้นะครับถ้าได้กระโห้ผมจะมาลงในนี้20ตัวนะครับนะแต่มันยังหาพันธุ์หาคนส่งไม่ได้ส่วนใหญ่อยู่แถวภาคกลาง อยู่บุรีรัมย์ไม่มีเลยหายากนะกระโห้โอเคครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ